ครับสวัสดีครับ ครับตอนนี้ครูใหม่อยู่ที่ ครับแปลงอ้อยนะครับพี่น้อง ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ นะครับช่วง ประมาณบ่ายสามนะครับบ่ายสามนะครับ มี เมฆมีฝนขับมานะครับม้วนมาครับพี่น้องผ่านไปแล้ว <laughs> นะครับเป็นแบบนี้นะครับแทบทุกมือเลยนะครับ เฮ็ดให้ <coughs> แปลงอ้อยแปลงผักนะครับที่ผมปลูกไว้นะครับเริ่มเหี่ยวแล้วนะครับมะละกอเนี่ยเริ่มใบเหลืองแล้วพี่น้อง อ้อยนี่ท่านนี้ด้านท่านนี้นี่ถูกน้ำอยู่นะครับท่านนี้ถูกน้ำอยู่นะครับ แต่ว่า อีกทางด้านนี้นะครับพี่น้องนี่ทางด้านนี้นี่ นะครับ ครับเริ่มใบเหลืองนะครับเริ่มใบเหลืองแล้วนะครับทางด้านกลางๆผม <coughs> ได้มาเสียหญ้าออกนะครับในช่วงที่ฝน บ่ได้ตกลงมานะครับสองสามอาทิตย์แล้วนะครับ รู้สึกว่าแห้งเร็วนะครับ แดดได้แดดดีเลยพี่น้องทั้งแดดทั้งลม นะครับเบิดมือนะครับผมมี ขีดฝาพ่อก่อนนะครับบางมือผมขีดฝาพ่อก่อนเลยนะครับแดดเบิดมือเลย นะครับแห้งไว้ดินเป็นดินเหนียวนะครับเป็นดินเหนียว เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ้งอีกแปลงข้างกันนะครับเป็นแบบไรนั่นนะครับตามผมมาเลยนะครับ ครับก่อนที่จะไปเบิ้งแปลงข้างกันนะครับอ่ะเบิ้งตรงกลางๆ แปลงอ้อยแปลงนี้ก่อนนะครับนี่นะครับพี่น้อง ครับแห้งเหี่ยวนะครับ แต่มาทำการเสียหญ้านะครับส่งแรงมานี่นะครับ แห้งเหี่ยวหลาย เสียบุญพี่น้องเสียก็บุญดอกเสียหญ้าก็ได้เดี๋ยวบ่เห็น กับต้นน้อยหลาย นะครับ ครับเบื้องแปลงกลางกัน เป็นลักษณะแบบไหนนั่น มากันเลยครับ นี่พี่น้องมาเบิ้ง <laughs> นะครับนี่นะครับลักษณะอ้อยนะครับ เหลืองนะครับเหลือง ครับเปิดจีลองที่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเบิกสภาพครับนะใบโคนครับเบิดเปลี่ยงเลย ครับ ใบเหลืองหมดเลยนะครับ โอ้ครับ แก้วอ้อยนะครับมือ รถก็มี เครื่องมือ ยาปุ๋ยเพิ่นมีนะครับพร้อมทุกอย่างนะครับเบิ่งลักษณะอ้อยเพิ่น นะครับเบิ่งอ้อยผมนะครับ มีเครื่องมือจักรยางนะครับ นะครับเดี๋ยวปล่อยน้ำมาพี่น้อง เดี๋ยวผมเสียหญ้าจักหน่อยก่อนเพียงนี้นะครับ เลี้ยงหลายแล้วนะครับใส่ปุ๋ยไปแล้วละ ฝนตกมาใส่ทีนึง ปุ๋ยยังบ่ทันละลายเบิดเลยนะครับยังขาวเตรียมอยู่ ครับลงเขียวขึ้นมา เขียวขึ้นมาแล้วก็มาแรงมาทีนี้ครับ มาแรงเอาพี่น้องฝนตก <laughs> ตกมาเลยฝนเอ้ย ปอแปะปอแปะแล้วนะครับอยู่ไกลพุ่นนะครับ หดน้ำบักฮุ้งหันกับบ่บ่แล้วนะครับบ่ได้ ฟ้าครึ้มมามิดจัดเลย น้ำบ่ออก ว่าสิมาวันนี้ว่าจะมาหดน้ำบักฮุ้งนะครับมันใบเหลืองใบเหี่ยวบ่แล้วนะครับ เริ่มบ่มีหน่วยแล้วนะครับ ติดดอกติดหน่วยแล้ว ทั้งสองแปลงนี่ สิบไร่นะครับสิบไร่นะครับ เสียหายแล้วประมาณ หาไร่ประมาณนี้แหละครับประมาณหาไร่นี่แหละครับ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวทยอยลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่หยาดินหยาน้อยไปนะครับเลี้ยมไปครับแต่ว่าแปลงข้างบนนี่ รู้สึกว่าหลายนะครับสร้างด้านนี่ครับพี่น้องนี่ ต้นสาบเสือนะครับต้นตรงห้างนะครับ เตรียมเลย ครับไปเบิ่งกัน ครับมา ไล่เบิ่งก่อนครับ แต่มาซับต้นมงต้นไม้ออกจากกันแท้ แล้วนะครับเบิ่งสภาพกันแท้เตียดนะครับมันเอเร่นะครับ หลักเดียดนะครับ มันเอเร่นะครับยันเนี่ยเอาธรรมาใส่อยู่ เสาบ่ฝังอยู่นะครับ <coughs> ครับแห้งเหี่ยว ขาดน้ำนะครับสองสามอาทิตย์แล้ว นะครับ มันมีอยู่ซื้อนี่แหละครับนี่ครับต้นมันอยู่ซื้อนี่แหละครับบักต้นบักใหญ่เลยนะครับผมทางไว้ อย่าเบิดแล้วนะครับว่ามันเบิดแล้วยังอยู่นะครับ เมื่อนี้ผมว่าผมออกมาเบิดแล้วเนี่ยยังอยู่นะครับ ครับในนี่ก็ยังมีอยู่อยู่พี่น้อง เต็มอยู่นะครับ ครับแมนเบิดเลยนะครับ เดี๋ยวจะจะกินยาวะครับ <laughs> อันนี้เอายามาขีด ครับรอบที่สองนะครับสงสีจะตายเนี่ย ครับเดี๋ยวที่กินได้กินยาอยู่นะครับที่เสียไว้หรอก เดี๋ยวคอยจะมาเอาออกทีละน้อยนะครับบ่ไหวนะครับ กดบ่ไหวบ่ไหวนะครับนี่หยาเลยกันครับนี่นี่นี่พี่น้อง เต็มเลยนะครับนู่นนะครับ กินยาไปน้อยนึงนะครับนี่เหลืออยู่นี่ เดี๋ยวจะมาซ้ำอีกอยู่นะครับ <coughs> อันนี้มันนี้บ่ได้ขีดนะครับนี่ ขีดรอบแรกบ่ตายรอบที่สองบ่ได้มาขีดอีกนะครับเดี๋ยวทยอยมาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง วันนี้ขี้ให้หลายนะครับ ทุกปีเลยครับหญ้าท่วม หญ้านี่เพียงหน้าเอือกครับบางปีนะครับหญ้าเพียงหน้าเอือกเลยนะครับอีกบ่ตาย ครับยังเต็มคือเก่าอยู่นะครับทุกปีเลยนะครับเป็นต้นเก่า ครับผมมีเวลาผมก็จะมาเสียว่าผมมีเวลาผมก็จะมาฉีดยานะครับเอาออกให้เบิดเลยเนี่ย นะครับฉีดไปเรื่อยๆมาทีละทีละน้อย ก็ตายก็บ่ใส่อีกนะครับ ท่านก็สิบ่ เบิดคือเก่านะครับเฮ็ดหลายปีแล้วก็คือเก่า พี่น้อง <coughs> ฝนก็บ่ตกให้ครับแล้งหลาย หัวเราสิงามนะครับก็เลย มันคือเก่าอยู่ เหลืองมันอีกแล้วนะครับออกมาอีกแล้ว ครับปล่อยมาสามแล้วก็ตายเบิดนะครับสามแล้วก็ตาย ครับพี่น้อง ครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตาม นะครับฝากกดแชร์ กับเพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมครูใหม่ นะครับทางสองช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ครูใหม่สายทุ่ง แล้วก็อีสานอินดี้นะครับฝากไว้เนาะอ้อมอกอ้อมใจ พี่น้องทุกทุกท่าน นะครับพบกันไหมนะครับในคลิปต่อไป ครับสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบายพี่น้องครับบ๊ายบายนะครับ